สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องครูกวางชาแนลนะคะ นำเสนอ ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บทที่สิบเอ็ด ช้างน้อยน่ารัก รู้จักคำนำเรื่อง ยก ค้อง ไม้ตีค้อง ม้วนเสื่อ ม้วนงวง ปรบมือ ปี นี้ นำ ถือ รอ งาน อาย จุ่ม แรก แห่ง เลี้ยง จัด ส่ง คว้า พลาด เพลง ตรง โมง ยก ค้อง ไม้ตีค้อง ม้วนเสื่อ ม้วนงวง ปรบมือ ปี นี้ นำ ถือ รอ งาน อาย จุ่ม แรก แห่ง เลี้ยง จัด ส่ง คว้า พลาด เพลง ตรง โมง แปรง แต่งตัว ระบายสี ขอบคุณ นักท่องเที่ยว พวงมาลัย ดารา แสนรู้ สุดท้าย สุดแรง น่ารัก ถังสี ลำดับ ต้อนรับ สวยงาม ประธาน จังหวะ จังหวัด จริงๆ แสดง สัญญาณ รายการ จัดระเบียบ แปรง แต่งตัว ระบายสี ขอบคุณ นักท่องเที่ยว พวงมาลัย ดารา แสนรู้ สุดท้าย สุดแรง น่ารัก ถังสี ลำดับ ต้อนรับ สวยงาม ประธาน จังหวะ จังหวัด จริงๆ แสดง สัญญาณ รายการ จัดระเบียบ ช้างน้อยน่ารัก ทุกปีหมู่บ้านเลี้ยงช้างแห่งนี้จะนำช้างไปแสดงที่จังหวัดเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว ปีนี้เป็นปีแรกที่ใบโบกและใบบัว จะแสดงกับภูผา ทั้งเด็กและลูกช้าง แต่งตัวสวยงาม เมื่อได้เวลาภูผาเดินนำหน้า ออกมา ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง ใบบัวถือพวงมาลัย ทั้งหมดเดินตรงไปที่ประธาน ใบโบกส่งไม้ตีฆ้อง ประธานรับไป ตีฆ้องเปิดงาน เสียงฆ้องดังโมงโมง ใบบัวส่งพวงมาลัย เพื่อขอบคุณประธาน คนดูปรบมือ ชอบใจ มีช้างตัวใหญ่ๆ หลายเชือกรออยู่ กลางสนาม เมื่อ เสียงเพลงดัง ควานให้สัญญาณช้าง จัดระเบียบ จูงหางกันตามลำดับ ใบโบกใบบัว วิ่งสุดแรง เพื่อ ไปต่อแถวให้ทัน ใบโบกแกว่งงวง ที่จับหาง ช้างตัวหน้า ตามจังหวะเพลง ใบบัวก็แกว่งงวง ที่จับหางของ ใบโบกเหมือนกัน น่ารัก น่ารักมาก ช้างน้อยน่ารัก ลูกช้างน่ารัก ได้แสดงอีกครั้ง รายการสุดท้าย ช้างน้อย ระบายสี ภูผาส่งแปรงให้ ใบโบก แต่ใบโบก จับพลาดคว้ามือภูผา จุ่มลงถังสี ยกขึ้น แล้วระบายระบาย ใบบัว โยกตัวม้วนงวงใส่ปาก โบกหูแกว่งหาง ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก อายจัง อายจัง คนดู ปรบมือหัวเราะ ร้องเรียก ใบโบก ใบบัว ดาราแสนรู้ ช้างน้อย น่ารัก น่ารัก จริงๆ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านผันวรรณยุกต์ คาค่าค้า ชีชี่ชี้ ทูทู่ทู แทแท่แท้ โมโม่โม มือมือมือ เชือเชื่อเชื้อ รัวรั่วรั้ว พอพ่อพอ คำค่ำค้ำ ไม่ไม่ไม้ เลียเลี่ยเลี้ย เลาเล่าเล้า คาค่าค้า ชีชี่ชี้ ทูทู่ทู แทแท่แท้ โมโม่โม้ มือมื่อมื้อ เชือเชื่อเชื้อ รัวรั่วรั้ว พอพ่อพอ คำค่ำค้ำ ไมไม่ไม้ เลียเลี่ยเลี้ย เลาเล่าเล้า อ่านสะกดคำ งาม พยัญชนะงองู สระอา ตัวสะกดมอม้า สะกดว่า งออามอ อ่านว่างาม งออามอ งาม ยิ้ม พยัญชนะ ยอยักษ์ สระอิ ตัวสะกดมอม้า วรรณยุกต์ไม้โท สะกดว่า ยออีมอยิมไม้โท อ่านว่ายิ้ม ยออีมอยิมไม้โท ยิ้ม อาย พยัญชนะ ออ่าง สระอา ตัวสะกด ยอยักษ์ สะกดว่า ออายอ อ่านว่าอาย ออายอ อาย น้อย พยัญชนะ นอหนู สระอ ตัวสะกดยอยักษ์ วรรณยุกต์ไม้โท สะกดว่า นออยอนอยไม้โท อ่านว่าน้อย นออยอนอยไม้โท น้อย อ่านสะกดคำ ข้าว พยัญชนะขอไข่ สระอา ตัวสะกดวอแหวน วรรณยุกต์ไม้โท สะกดว่า ขออาวอขาวไม้โท อ่านว่าข้าว ขออาวอขาวไม้โท ข้าว เที่ยว พยัญชนะทอทหาร สระเอีย ตัวสะกด วอแหวน วรรณยุกต์ไม้เอก สะกดว่า ทอเอียวอเทียวไม้เอก อ่านว่าเที่ยว ทอเอียวอเทียวไม้เอก เที่ยว ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กลม งาม ตาม ห้าม ริม รุม แถม ก้ามกราม สามมุม นุ่มนิ่ม ยิ้มแย้ม งาม ตาม ห้าม ริม รุม แถม ก้ามกราม สามมุม นุ่มนิ่ม ยิ้มแย้ม ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่เกย อาย หาย พลาย เลื้อย เคย โกย กล้วยอ้อย ห้อยท้าย หลายร้อย คอยช่วย ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่เกิล ขาว ข้าว หิว นิ้ว แถว เลี้ยว เที่ยวแล้ว แวววาว ยาวเรียว เกี่ยวข้าว ขาว ข้าว หิว นิ้ว แถว เลี้ยว เที่ยวแล้ว แวววาว ยาวเรียว เกี่ยวข้าว ฝึกอ่านเขียนประโยค ช้างน้อยเข้าแถว ใบโบกตีฆ้องเสียงดัง ช้างน้อยระบายสีสวยงาม ผู้ชมปรบมือหัวเราะชอบใจ ใบบัวส่งพวงมาลัยให้ประธาน เข้าใจสัญลักษณ์ เข้าใจสัญลักษณ์ เครื่องหมาย เครื่องหมาย และสัญญาณ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ คือ สิ่งที่กำหนดนิยมกันขึ้นเพื่อให้ใช้ความหมายแทนอีกสิ่งหนึ่ง เช่น ตัวหนังสือ เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงพูด เครื่องหมายบวก ลบ คูณหาร เป็นสัญลักษณ์ เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ เครื่องหมายคือสิ่งที่ทำขึ้นเพื่อแสดงความหมาย เพื่อจดจำหรือกำหนดรู้ เช่น สัญญาณไฟจราจร เป็นเครื่องหมายแสดงให้ระวังอันตราย หรือกระทำตามที่บอกหรือแนะนำ สัญญาณคือ เครื่องหมายหรือเครื่องแสดงไว้ให้เห็นหรือให้ได้ยิน เป็นต้นแม้อยู่ในระยะไกล เพื่อให้รู้ล่วงหน้าจะได้ระวังอันตรายหรือกระทำตามที่บอกหรือแนะไว้เช่น สัญญาณไฟจราจร สัญญาณธง ตีระฆัง ตีฆ้องเป็นสัญญาณ สัญญาณไฟจราจร สีแดง ให้รถหยุด สีเหลือง ให้รถเตรียมหยุด สีเขียว ให้รถไปได้ ทางม้าลาย แสดงพื้นที่ให้คนเดินข้ามถนน ห้ามเข้า แสดงว่าห้ามเข้า สุขา แสดงห้องน้ำหญิง และห้องน้ำชาย ทางหนีไฟ แสดงทางออกเมื่อมีเหตุอันตราย ลิฟต์ แสดงจุดที่มีห้องเล็กๆ เคลื่อนที่ด้วยพลังไฟฟ้าสำหรับนำคนหรือของขึ้นลงลิฟต์ โทรศัพท์ แสดงจุดที่มีโทรศัพท์ติดต่อ โทรศัพท์ ไฟฟ้าแรงสูง แสดงเขตที่มีไฟฟ้าแรงสูงและเป็นอันตราย ไฟฟ้าแรงสูง ยาอันตราย ยาแผนปัจจุบันที่มีอันตรายสูงกว่ายาสามัญประจำบ้าน การใช้ยานี้ต้องการการดูแลจากแพทย์หรือเภสัชกร ยาอันตราย อ่านคล่อง ร้องเล่น อายจัง อายจัง ใบโบก ใบบัว แต่งตัว สวยสวย ภูผาไปด้วย ร่วมงานหรรษา ใบโบกส่งไม้ ประทานรับมา เพราะได้เวลาตีฆ้องนำทาง พอเสียงเพลงดัง ช้างต่างจัดแถว ช้างน้อยแน่แน่ว วิ่งสุดแรงช้าง เดินตามกันไป ใช้งวงจับหาง ชวนกันเหยาะย่าง ตามจังหวะเพลง รายการสุดท้าย ช้างระบายสี ใบโบกเรวรี่ แสดงความเก่ง ภูผาส่งแปรง ใบโบกแสดงเอง จับมือละเลง ภูผาจังงัง คนดูชอบใจ ช้างน้อยแสนรู้ ใบบัวโบกหู อายจัง อายจังค่ะวันนี้ช่องครูกวางชาแนลนะคะนำเสนอช้างน้อยน่ารักนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะและติดตามนะคะ วันนี้ช่องครูกวางชาแนลสวัสดีค่ะ